เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสัวอึ่งของยายนางนี่สัวอึ่งสัวอึ่ง ใส่อันอิหยังวะ ข้าวคั่วหัวหอมนี่เป็นโตเลยเด้อนี่สัวอึ่ง ป้าเป็นตาแสบแห้งได้อ้วน อ้วนมาเบิ่งอ้วนอ้วน คุณน่ะเป็นโตเลย เบิดยัง น้ำมันลง เห็นบ่ล่ะ ตะแหลเห็นบ่ ใครล่ะกระดาษเช็ดชูเอามาแน่หม้อเอากระดาษเช็ดชูมาแน่อยู่นอกอยู่ข้างนอก โตแก่แล้วนั่นอันนี้สิใส่อึ่ง เอามานั่งกินเดี๋ยวโม่ทาย
ใส่
มาก่อน เด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ กินสัวอึ่งเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเขาเบิ่งยายนางกินเด้อนี่มีตำมะฮุง ตำมักฮุง แล้วก็มีข้าวเหนียวแล้วก็มีสัวอึ่งสัวอึ่งนี่เห็นบ่ เป็นโตเลยได้นี่ <coughs> อึ่งเป็นโตเลยนี่ นี่ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง เด้อมาเด้อไปกิน เดี๋ยวจะเอาข้าวปุ้นออกมาก่อนไว้กินตำฮุง ข้าวปุ้นคือเหลืองๆหมูเอ้ย ปุ้นคือเหลืองแล้ว ข้าวปุ้นเอาไว้นี้ ปุ้นก็บ่งามหลายมื้อแล้ว เด้อสิกิน ตำบักหุ่งก่อน เดี๋ยวสิกินอึ่ง เห็นอยู่บ่สีมันพอ สีตำบักหุ่งเห็นบ่ ทางเนี่ยเก็บในสวนในหน้าบ้านเนี่ยปลูกเองนั่นเป็น อะไรพระ ปลูกเองเบิดทุ่งซื้อมาปลูก หมูขาวมันแซ่บ ผักก็ยังเขียวๆอยู่บ่เก็บใหม่ๆมั้ง สดๆ เขาขายเอามาปลูก กินไข่อึ่งก่อน กินยังไงบัดนี้ ไข่มันตัวนี้ พาไข่มันเนี่ย ไข่อึ่ง หลายปีแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้กินอึ่งเนี่ย ฮ้อนๆเลยเนี่ย แซ่บ มันว่ะไข่อึ่งแซ่บๆ มันดี ไอ้ตำบักหุ่ง ไข่มันอยู่ก่อน ป๊าด ตัวนี้ก็ไข่คือกันนะนี่ ขามันนี่คือกระดูกแข็งเลยเนาะต้มเปื่อยเปื่อยหมดนี่ ต้มใส่เตาถ่านไหม ซื้อถ่านเบิดเครื่องห่อผลถ่านน่ะ ผักในสวน หน้าบ้าน กินส้มตำก่อน ทำให้ไก่ มาจอง เห็นสี มะฮุ่งก็เอาในต้นเจ้าของเลยหาข้างบ้านเนี่ย มะฮุ่งน้อยไม่มะฮุ่งตลาดเด้ เก็บมาจากต้นสดๆเลยได้นี่ ปลูกสวนครัวเองได้เด้นี่ มะฮุ่งก็เอามาจากต้นเจ้าของนี่ มะฮุ่งน้อยตำแซ่บๆ พวกผักพวกนั้นนี่ปลูกเองเบิดนี่มันเป็นต้นนี่ ผักเป็นต้นยาวๆขึ้น ก็เก็บมากินเนาะ มันก็ปลูก ปลูกเอง ไปซื้อเขา ไม่สวนครัวแล้ว ถ้ามีพื้นที่นิดนึงหน่อยๆมันก็ปลูกได้แล้วผัก ปลูกกินเองได้ บ่ต้องไว้พื้นที่ใหญ่ดอก ซ้ำจะกินผัก กินขาอึ่งว่ะ แขนมัน กระดูกอึ่งก็แข็งเถอะ ยำไม่ได้เลยนะ พ่อกินได้ตั้งแต่สวงมัน สวงกับตับกับไตมันน่ะ กระดูกยำไม่ได้เลย เปรี้ยวพอดีนัวนัว สดน้ำแซ่บ สีแดงอย่าบอกป๋า มันตำหุ่ง คำใหญ่ คำใหญ่คำใหญ่ เข้าได้บ่เนาะ นัวอีหลีต้มอึ่ง ว้าไข่ไอ้นี่มันนี่ เขาเอิ้นหยังมันวะ มัน อึ่ง นะคะ มันได้ ฮะ ตัวนี้มีไข่บ่ตัวนี้ ตัวนี้บ่มีไข่ต้องกินพุงมัน กินสวงมันแขนมัน ตัวนี้มีไข่ คุยตำหุ่งแล้วบัดนี้ สองมือเลยบาดนี้ สองมือสองมือเลยบาดนี้สองมือเด้อ งอกระดาษมันข้างนอก แกะ บ่จะแกะมัน ยำนี่ตับมันเลย ตับกับขาโตยมัน เดี๋ยวเราตับขา เหงื่อแตกเหงื่อแตน เผ็ดต้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายสวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้แม่เด้อติดตามเด้อสาธุ บาย <laughs>